รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยกาแฟครูสเลน
เฮโมวิตยาบำรุงร่างกายเม็ดสีแดง
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ เก้า มิลลิเมตร
สวัสดีค่ะเจอกับปุ๋ยและพี่กิฟต์เช่นเคยนะคะกับรายการ เก้า มิลลิเมตรค่ะตกสะเก็ดแรกนะคะเริ่มกันที่จังหวัดนครศรีธรรมราชปุ๋ยจะพาคุณผู้ชมนะคะไปเที่ยวเกาะเขาบอกว่าเกาะนี้นะคะมีการเรียงตัวของชั้นหินเนี่ยแปลกมากเพราะว่าเรียงกันนะคะหลายร้อยหลายพันชั้นเลยพี่กิฟต์
โอ้โหจนชาวบ้านแถวนั้นนะคะได้ตั้งชื่อเกาะนั้นว่าเขาหินพับผ้าค่ะลักษณะจะเป็นอย่างไรนั้นนะคะไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมตกสเก็ตวันนี้นะคะแม่มุมอยู่ที่ตำบลทองเนียนอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะและวันนี้นะคะแม่มุมจะพาท่านผู้ชมนะคะไปแล่แพนเค้กค่ะและแพนเค้กที่ว่านะคะไม่ใช่ขนมค่ะแต่เป็นเกาะค่ะ
แม่ก็โอ้ยช่างเป็นความงามทางธรรมชาติที่รังสรรค์ได้อย่างลงตัวลงตัวดูสิคะหินพับผ้าหรืออีกชื่อหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวฝรั่งเรียกกันเนี่ยนะคะก็จะเรียกว่าแพนเค้กล็อกเมืองไทย ก็ดูลักษณะสิคะเป็นชั้นๆแบบนี้ก็เหมือนแพนเค้กไปอีกแบบเนาะ
หินตรงนี้มีมานานแล้วนะครับแต่ว่าโดยความที่ว่าภูมิประเทศของอำเภอขนอมหรือบริเวณนั้นมันซ่อนเร้นและมีโอกาสได้ทราบนะครับว่ามีหินมีลักษณะแบบนี้นะครับก็เมื่อไม่นานมานี้
หินพับพาหรือแพนเค้กล็อกเมืองไทยนะคะก็เกิดจากกระบวนการหินตะกอนที่มีการตกตะกอนของหินที่มีส่วนประกอบของความแข็งที่แตกต่างกันไปเป็นชั้นๆในท้องทะเลแล้วก็มีการยกตัวของเปลือกโลกออกมาเป็นชั้นๆอีกด้วยโอ้โหมีน่าล่ะถึงได้สวยงามขนาดนี้
โอเค
จึงบอกเพื่อน
น้องปุ๋ยรู้ไหมคะว่านักท่องเที่ยวต่างชาตินะคะที่ได้เห็นที่นี่เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาหินพับผ้าที่นี่นะคะคล้ายกับแพนเค้กร็อกที่ประเทศนิวซีแลนด์เลยค่ะก็เลยเรียกหินพับผ้านี้นะคะว่าแพนเค้กร็อกเมืองไทยด้วยค่ะ
โอ้โหฟังชื่อนะคะรู้สึกว่าหิวขึ้นมาทันทีเลยพี่
ตายแล้ว
ถ้าอย่างนั้นนะคะเปลี่ยนเรื่องราวกันนิดนึงค่ะไปฟังนะคะเป็นเรื่องราวความเชื่อของชาวสุพรรณที่มีต่อศาลเจ้าแม่โพธิ์ทองนะคะแต่ว่าความเชื่อที่ปุ๋ยบอกเนี่ยจะเป็นความเชื่อแบบไหนก็ต้องไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเนเน่ค่ะครั้งนี้เนเน่มาที่ตลาดสามชุกร้อยปีนั่นเองค่ะคุณผู้ชมแต่วันนี้ไม่ได้พามาเที่ยวแต่จะพามาหาแม่โพธิ์ทองที่บอกว่าขึ้นชื่อและศักดิ์สิทธิ์กันที่นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ชิชะดูดูคุณผู้ชมค่ะชุดไทยนะคะหลากหลายสีสันเนี่ยวางเรียงรายแขวนไว้ตามต้นมงต้นไม้เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยนี่ก็เป็นการแก้บนด้วยชุดไทยที่มาขอพรจากแม่โพทองแล้วสำเร็จดังใจปรารถนามันก็ต้องมีการแก้บนกันนิดหนึ่ง
อยากจะถามว่าทำไมชุดไทยลงต้นไม้นี่เยอะขนาด
ชุดนี้ครับมาแก้บนถูกหวย
ถ้าเกิดจะให้แบบว่าได้ในสิ่งที่ขอต้องมาถวายอะไรบ้างคะ
จุดธูปเก้าดอกผลไม้น้ำแดงแล้วก็จุดตะเกียงถวายท่านบ้าง
แต่ส่วนมากเห็นบอกว่าเจ้าหน้าที่หลายๆคนบอกว่าถ้ามาขอเกี่ยวกับเรื่องตำแหน่งการสอบงี้มักจะได้ผล
ก็มีมั่งครับ
แก้บนด้วยอะไรปะคะ
ส่วนมากก็ไข่ครับ
ทุกคนให้ชุดไทยแต่ตำรวจของเราให้
ไข่ครับไข่ครับ
ว่าแต่ช่วงเข้าพรรษาแบบเนี้ยไม่ต้องไปขอพงขอพรให้เหนื่อยยากลำบากนะคะเพราะว่าเจ้าแม่ถือศีลค่ะงดให้พรช่วงเข้าพรรษา <laughs> แอบมีอย่างนี้ด้วย
จึงบอกเพื่อน
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะส่วนตกสะเก็ดตบท้ายในวันนี้นะคะเดี๋ยวขอตามโอรินีกันไปเลยค่ะพี่กิฟต์เพราะว่าโอรินีนะคะเขาจะพาไปดูค่ะตามรอยพระพุทธบาทที่จังหวัดเชียงใหม่แต่ว่าจะ Amazing ขนาดไหนต้องไปดูกันค่ะ
สวัสดีเจ้าคุณผู้ชมเจ้าตอนนี้โอรินีเจ้าอยู่ที่บ้านแม่แอนหมู่สี่ตำบลห้วยทรายอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เจ้าและตั้งหลังของโอรินีนะเจ้าคุณผู้ชมคือรอยพระพุทธบาทเจ้าคุณผู้ชมที่เห็นเด่นชัดมากเลย
สกู๊ปนี้ต้องสมบุกสมบันกันนิดนึงนะคะคุณผู้ชมค่ะเพราะสาวโอรินีของเราเนี่ยจะพาไปดูรอยพระหัตถ์และรอยพระพุทธบาทขอบอกนะคะว่ารอยเนี่ยค้นพบมาไม่นานนี้เองและที่สำคัญผู้หญิงที่มีประจำเดือนประจำเดือนไม่สามารถเข้าได้นะเจ้าค่ะ
โอ้ก็เป็นมาของรอยพระพุทธบาทที่เห็นนี่ก็เจ้าเป็นมาอย่างไรเจ้าเปล่า
ตอนแรกเนาะครับพระนี่เพิ่นเพิ่นเข้าฝันเพิ่นเข้าฝันแล้วก็มาซ่อหาเนี่ยกรมศิลป์วันตรวจว่าพันห้าร้อยกว่าปีครับ
แต่มีเรื่องเล่ากันนิดนึงนะคะว่ารอยเนี่ยคนที่มาพบเจอเนี่ยก็เป็นพระสงฆ์นี่แหละเกิดจากการนิมิตเนี่ยว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่ก็เลยมาดำๆมองๆอ่ะปรากฏว่ามีอยู่จริงด้วยก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่ทำให้ชาวบ้านแถวเนี้ยมากราบสักการะบูชากันค่ะ
จึงบอกเพื่อน
ไม่ว่าร่องรอยนี้นะคะจะเกิดขึ้นด้วยธรรมชาติหรือฝีมือมนุษย์ค่ะทั้งหมดล้วนใช้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคนไทยเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
ใช่ค่ะส่วนช่วงหน้าในช่วงของเด็ดเรื่องดังนะคะเราติดตามค่ะเกี่ยวกับโครงการนะคะการถมทะเลแล้วสร้างเมืองจะเป็นจริงหรือไม่นั้นเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันค่ะ